ครับผม
เพิ่งกลับจากที่ทำงานนะพี่
ที่ทำงานพี่ถือว่าไหนแลบลิ้นให้พี่ดูหน่อยนะเอาไปฉายให้ผมดูนิดนึง
โทรศัพท์อย่าเพิ่งเล่นหนมโทรศัพท์
เอาไปฉายให้ผมนิดนึง เอาปากครับเลยผมนิดนึง ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไหมเรา
ไม่
เช็คสุขภาพดูได้ไหม
ลูก ลูกผมหนึ่งคนครับพี่
ใช่ไหมเช็คสุขภาพหน่อยนะ
มีอะไรก็ต้องบอกก่อนนะ
เดี๋ยวโทรศัพท์อย่าเพิ่งเล่นหนม
แต่ถ้า มีอะไรสุขภาพนะเช็คดูนะ ได้ไหม
ได้ครับ
โทรศัพท์วางไว้ก่อน
แต่คือพี่
นี่คุยกันว่านี่เขามีเหตุมีมูลอยู่ไปคุยกับหน้าชุดนู่นไป
มาจุด แต่พี่มาแบบ สุ่ม สุ่มตรวจอย่างนี้มันไม่โอเคแล้วพี่
จะสุ่มตรวจที่ไหน
ไปคุยกับหน้า
ปปสทำได้หมดแหละผมปปส ปราบปรามยาเสพติดหมดปิดโทรศัพท์ก่อน
ผมไม่ได้เล่นครับ
คุณปิดโทรศัพท์ไหมคุณปิดไหมปิดโทรศัพท์ก่อนเร็ว
ไปคุยกับเขาไป
คืออันนี้ผมไม่ได้เล่นโทรศัพท์อันนี้มันเป็นของส่วนตัวของผมด้วย
เราอัดเสียงเขาอยู่อะ คุยกับเขาเอา
ผมขอตรวจสอบได้นะครับ
คุยกับเขาเอาเราอัดเสียงเขาอยู่เนี่ย
ขอตรวจสอบได้นะครับ
แต่อันนี้คือมันไม่ใช่ด่านพี่ไม่มีป้าย
ผมจับได้ทุกที่
ไม่ใช่พี่ทำไม่ถูกต้องนะอย่างเงี้ยพี่
ผมจับได้ทุกที่ไปคุณไป
เดี๋ยวครับพี่ทำไม่ถูกต้องนะพี่ พี่จะตรวจพี่ก็ต้องทำให้ถูกต้องนี่ครับ
แล้วกูเอาไว้กลับบ้านไปขึ้นรถไป
โหพี่
ถ่ายรูปไว้
ไม่พี่ทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องมาถ่ายรูปผมได้ไงผมไม่อนุญาตนะ
แล้วคุณถ่ายทำไมนะคุณถ่ายไหมฮะ
เอาพี่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เอาไป
พี่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่พี่ทำอย่างนี้ถ้าพี่จะให้ผมลบพี่ทำกิริยาแบบนี้ใช่ไหมฮะ
เอาฟังก่อน
เอ็งฟังเขาก่อนว่าเขามาดักตรงนี้เพื่ออะไร
เอาฟังก่อนนะ
พี่ตั้งด่านก็ไม่ถูกต้องแล้ว
เอา โทรศัพท์เก็บไว้ก่อน เก็บไว้คุณเก็บไว้ไหมเก็บไว้
ไม่อันนี้คือมันเป็นของส่วนตัวของผมนะพี่
นี่ปคบคอมพิวเตอร์นะครับเอาฟัง
มันไม่ผิดพี่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อ่ะฟังพี่ก่อนนะ อ่ะแล้วกันฟัง
ตอนนี้ผมเพิ่งเลิกงานมานี้มันทางเข้าบ้านของผมครับ
ฟังตรวจสอบว่ามีหลักฐานมีอะไรไหมเรียบร้อยไหมครับ
รถยังผ่อนไม่เสร็จครับเป็นชื่อของพ่อผมตรวจได้ครับ
แค่นั้นเอง ผมตรวจสอบได้
พี่จะตรวจรถตรวจอะไรตรวจได้แต่พี่มาทำอะไรอย่างนี้มันไม่ถูกต้องพี่ อันเนี้ยคือ
อัน นี้อะไรครับเนี่ย
กระเป๋าของผมครับ เอกสารผ่อนก็อยู่ตรงนี้ฮะ
ชื่อของเราใช่ไหม
ของพ่อผมครับนามสกุลเดียวกันครับ
ผมไปเช็คได้แล้วแหละป่ะร้านโอเคก็ได้
พี่ไม่ผมบอกก่อนพี่ทำนี้ไม่ถูกต้อง
ไปเชิญ
ผมเคยเจอแบบนี้รอบหนึ่งแล้วตอนนี้ผมเล่นรถบังคับอยู่ผมจำได้พี่คนนี้เลย
ไปเชิญ
ผมจำได้นะครับ
เชิญสั่นทำไมมือสั่นทำไมไป
ไม่พี่ทำอย่างนี้มันไม่ถูกต้องพี่ผมไม่ได้สั่นอะไรหรอกครับ
เชิญ ครับเชิญไป ไปเชิญ
แล้วผมไม่อนุญาตให้พี่ถ่ายรูปผมด้วยนะ
ไป คุณก็ลบซะลบนะ ไปเชิญ
ครับ